สวัสดี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนันทาพ่อค้า เป็นผู้นำอชของตำบลหนองบ่อ จะมาแนะนำพืชผักสวนครัวที่กินแล้วแบ่งปันได้ ให้ชาวบ้าน มีมะเขือ มะเขือเปราะพันน้ำหยด มีขี้เหล็กเอาไว้ต้มแกง มีดอกแค มียี่หร่า ยี่หร่าเอาไว้แกงเนื้ออร่อยมาก แล้วก็มีพืชผัก หลายๆอย่างค่ะ มีบวบ มะนาว แล้วก็มีแคไว้แกงส้ม มีมะกอไว้ตำส้ม มีมะกรูด เดี๋ยวตัดเอานะ
ตะไคร้ตะไคร้แม่
ตะไคร้เอาไว้ต้มไก่ ไก่บ้านก็มี ใบมะกรูด ลูกมะกรูด โหระพา ไว้แบ่งปันมีมะกอมะกอ แล้วก็มีไก่ ไว้เลี้ยงโหระพาเอาไว้แบ่งปันแบ่งปันเพื่อนบ้านที่ไม่มีเงินที่ ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อคนยากจน คนยากไร้ผ่านไปผ่านมาก็เก็บแบ่งปันก็ปลูกผักสวนครัวกินเอง เชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ที่มีรายได้น้อย ปลูกผักกินเอง แบ่งปันชาวบ้านและตำบลใกล้เคียง ถ้าเราเหลือ เศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ผู้นำค่ะ
สวัสดีครับผมปรเมศ ศรีทองวัฒนาเป็นผู้นำอชของตำบลหนองบ่อครับ วันนี้จะพามาดู ผักสวนครัวรั้วกินได้พอปลูกปลูกเอาไว้กินเนี่ยในครอบครัวในสามสี่ห้าบ้านเนี่ยเดือนทีก็ไปให้ คนข้างบ้านกินเพราะลดต้นทุน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับอันนี้มีมี กุ้ยช่าย มะเขือเปราะมะเขือยาว นี่ก็เอามากินก็มาปลูกเนี่ยบริเวณบ้านที่บงพี่น้องเนี่ยใครกินก็มาเก็บ นอกจากหมดแล้วก็เอามาขาย นี่ ดอกแค มีกล้วยด้วย นี่เอกยงนี่มันไม่ค่อยได้ฉีดยานะที่ใบเป็นแบบเนี้ยคือเอามากินเองก็ไม่ไม่ยากไปฉีดยา ใบถ้าถ้ามันฉีดยาใบมันจะสวยกันนี้นะ นี่ไม่ไม่ฉีดมัน มีมะนาวมะกรูด มะนาว มะนาวนี้ก็แพงซื้อนี้มาต้องซื้อ นี่ผักขมเอามาผัดกินได้นะไผ่ไผ่นี้พอไม้นี่เรามาทำร้านเนี่ยก็เหมือนเราไม่ต้องไปซื้อไม้แล้วตัดจากนี่เอาไปทำร้านพุทราพุทรามันต้องทำร้าน ครับ
เอาคุณผู้ชมแล้วก็
นี่ นี่เป็นกระชายที่ลืมไปมันมีค่าอยู่ค่าเป็นยึดลง
แต่นี่ดงกระชาย
นี่กระชายครับ กระชาย คนไม่ต้องไปเยอะ
อืม
นี่เวลาที่ไปไปให้ชาวบ้านนะครับเชิญชวนให้เขาปลูกผักอย่างน้อยมีมะเขือ มะเขือพริกอะ ยังดีให้เขาปลูกมันเพิ่มเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเราไม่ต้องไปซื้อ ของที่เพราะมันต้องกินกับทุกวันนี้พวก